ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้มีข่าวดีอีกแล้วนะครับเนาะข่าวดีของวันนี้นะครับก็คือ GM นะครับเนาะไม่รู้ทำอะไรอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่า GM แจกชุดหมวก F นะครับเนาะก็คือแจกให้แบบฟรีๆจริง ๆ นะครับ เรียกได้ว่าแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะให้ไปใช้กันแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะและไม่รู้นะครับว่า GM ทำอะไรอยู่หรือว่า GM ใจดีมาจากไหนนะครับเนาะก็คือตอนนี้นะครับเราสามารถลองชุดเก่านะครับเนาะของแบบว่าซีซั่นเก่าๆได้แล้วนะครับน่าจะเป็นทางด้านของชุดหมวก F นะครับเนาะหรือว่าชุดเกชาอะไรเยอะแยะมากมายชุดซากุระอะไรนะครับที่แบบว่าเป็นของซีซั่น1นะครับเนาะที่มีเกม Free Fire ที่มี Booyah Pass หรือว่าสิทธิ์ขั้นสูงมาเลยนะครับเนาะก็เปิดให้ลองแล้ววันนี้นะครับเนาะแบบฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์สักบาทและไม่ต้องเติมนะครับเนาะพร้อมกับกิจกรรมตัวใหม่เยอะแยะมากมายนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าโคตรจะดีเลยนะครับเนาะกิจกรรมดีแบบนี้นะครับพี่ไม่รีวิวไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะอยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับและสามารถเล่นได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับ ก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับ ทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับ แต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าคลิปมีคนดูเยอะนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกเพชรให้ละกันนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับ และกิจกรรมนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขอหาแป๊บนึงก่อนละกันนะครับเนาะตอนนี้หากิจกรรมไม่เจอนะครับทุกคน สำหรับกิจกรรมก็ให้เราเข้ามาตรงกิจกรรม 7 ปีนะครับเนาะแล้วก็อยู่ตรงที่ 4 นะครับเนาะ site ที่ 4 นะครับก็เป็นย่านคนซิลเก่านะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นย่านคนซิลเก่านะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าหนึ่งเลยนะครับที่ทุกคนจะได้นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะย่านคนซิลเก่านะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดหมวก F นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของชุดปีกนกนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของชุดผมสีฟ้าตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็ชุดซากุระนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับเนาะก็ให้ลองแบบฟรีๆนะครับเนาะไปใช้ได้แบบไม่จำกัดไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับ เพราะว่าอันนี้นะครับเนาะเป็นแผนที่ใหม่หรือว่า map ใหม่ย่านคนซิลนะครับเนาะก็เป็นย่านคนซิลตัวเก่านะครับเนาะแต่ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับเนาะก็คือเราสามารถลองชุดในตำนานได้นะครับเนาะและชุดเก่านะครับเนาะเขาก็บอกนะครับว่าชุดเก่าไม่ได้ขายนะครับแต่กลับมาให้ลองเพียบนะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะมีแค่นี้นะครับอันนี้นะครับก็เป็นแค่แบบว่าเอามาทำหน้าปกนะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าเข้าไปเล่นนะครับเนาะก็คือมีให้ลองเยอะกว่านี้นะครับเรียกได้ว่ามีให้ลองทุกซีซั่นเลยนะครับแต่ที่สำคัญก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่ากิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 22 นะครับเนาะไม่ใช่ว่าเราจะเล่นได้ตลอดเวลานะครับเนาะหมดวันที่ 22 นะครับเนาะก็เท่ากับว่าจะหมดเวลาไปเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดหมวก F นะครับเนาะก็เข้าไปลองได้แบบฟรีๆเลยนะครับและสามารถนะครับเนาะก็คือลองได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะก็เข้าไปลองกันได้นะครับรับประกันเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะก็บอกนะครับเนาะว่าเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 จนถึงวันที่ 22 นะครับเนาะก็เขียนแบบละเอียดเลยนะครับกิจกรรมตัวนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรม 7 ปีนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นมากๆนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนก็คือเราสามารถเล่นได้นะครับเนาะโดยที่แบบว่าเราสามารถนะครับเนาะก็คือรับชุดต่างๆได้แบบฟรีๆนะครับเนาะและลองชุดต่างๆในตำนานได้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าดีกว่านี้นะครับเนาะก็คือต้องแจกฟรีแล้วนะครับเนาะแต่นี่ก็เท่าแจกฟรีเลยนะครับเพราะว่าเราได้ไปลอง feel นะครับเนาะว่าเราใส่ชุดหมวก F เราเท่แค่ไหนอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าเอาไปถ่าย TikTok ได้นะครับเนาะมีท่าทางเท่ๆอะไรประมาณนี้นะครับก็เอาไป act ได้อะไรประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับเนาะหรือว่าทำช็อตเด็ดๆได้อะไรประมาณนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะกิจกรรมสายเติมนะครับก็คือเป็นทางด้านของกิจกรรมส่วนหัวนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมส่วนหัวนะครับทุกคน ก็คือแบบว่าสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมส่วนหัวนะครับทุกคนที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือน่าจะสนใจมากๆนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมจุดนี้นะครับเพราะว่ากิจกรรมจุดนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นกิจกรรมนะครับที่แบบว่าเป็นส่วนหัวนะครับเนาะในนี้นะครับก็มีของเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับเกี่ยวกับส่วนหัวนะครับเนาะก็คือ100นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของผู้หญิงนะครับเนาะที่แบบว่าหัวร้อนประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับจะเป็นหน้ากากด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าใครชอบหัวร้อนนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับทุกคน แล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของฮิปโปนะครับเนาะแล้วก็มีตัวแกะด้วยนะครับเนาะก็เป็นตัวแกะประมาณนี้นะครับเนาะน่ารักมากนะครับแล้วก็เจ้ากระทิงก็มีนะครับเนาะกระทิงก็น่ารักนะครับแล้วก็ของผู้หญิงก็มีนะครับเนาะทรงผมเท่ๆก็มีนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของเท่ๆเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาให้เราได้สุ่มนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับและวันนี้มีกิจกรรมตัวใหม่เข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นนะครับเนาะเป็นกิจกรรมสายเติมเหมือนกันนะครับก็คือเป็นทางด้านของ Evo นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะ Evo Plus นะครับเนาะอยู่ตรงเติมเพชรด้านบนนะครับเนาะก็ถ้าคนไหนเติมนะครับเนาะก็จะมีราคาด้านบนนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของกรอบตัว E นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกรอบโปรไฟล์หรือว่าพื้นหลังนะครับเนาะเป็นกรอบอีกทีนึงนะครับเนาะแล้วก็ฟังก์ชันที่ได้มาเพิ่มนะครับเนาะก็คือ สามารถไป add เพื่อนอีก100คนนะครับเนาะแล้วก็ตรงชุดแต่งตัวสามารถแต่งได้3ชุดนะครับเนาะแล้วก็ฟรีตัวละคร level max ทุกตัวนะครับเนาะก็จัดเป็นแบบจุกๆนะครับเนาะเล่นได้ทุกตัวนะครับแล้วก็ฟรีสัตว์เลี้ยงนะครับเนาะแบบ level max นะครับเล่นได้ทุกตัวนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้ก็คือสุดจัดแน่นอน 100% นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ Evo Pass นะครับเนาะสำหรับพี่พี่คิดว่าคุ้มอยู่หรือเปล่าหรือว่าไม่คุ้มนะครับเนาะอันนี้พี่ไม่รู้นะครับแต่สำหรับพี่พี่คิดว่ามันไม่จำเป็นนะครับเนาะที่แบบว่าเราจะไปทำทำไมนะครับเนาะแต่คนที่แบบว่ามีตังค์นะครับเนาะเหลือๆก็สามารถเติมได้นะครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้ตัวละคร max ทุกอันอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าคุ้มสำหรับคนที่แบบว่ามีตังค์เติมแล้วกันนะครับเนาะสำหรับพี่พี่มีตังค์เติมนะครับเนาะแต่พี่คิดว่าพี่ไม่คุ้มนะครับเพราะว่าตัวละครพี่ก็ max แล้วนะครับเนาะสัตว์เลี้ยงพี่ก็ max แล้วนะครับก็ไม่รู้จะมาทำอะไรนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้าไปแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าอยากได้เพชรก็คืออย่าลืมสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย